ตอนนี้ก็จะมีพวกแอปใหม่ๆนะครับนะที่อยู่ใน Play Store นะครับนะฮะพวกนี้ก็เป็นพวกแอปเดิมๆนะครับนะฮะมันก็พวกเดียวกันหมดแหละนะครับเท่าที่เห็นก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับที่น้องๆหลายๆ คนโดนกันอยู่นะครับก็จะมีMoney Plus นะครับนะ เท่าที่ดูรายละเอียดนะครับ Money Plus ก็มาจากพวกเงินมีความสุขนั่นแหละนะครับ มี Money Plus นะฮะการเงินมีความสุขน่าเชื่อถืออะไรประมาณเนี้ยแล้วก็สินเชื่อฟ้าสหายทางการเงินนะครับเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ตัวนี้แหละนะครับที่น้องๆพี่ๆหลายๆคนนะครับที่เพิ่งเข้าไปกู้นะครับนะฮะ มี 3 ตัวนี้นะครับส่วนตัวพวกเก่าๆนะครับ พวก KK มงคลอะไรพวกนี้เดี๋ยวนี้ก็ให้เป็นงวดๆนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับดอกเบี้ยมันก็สูงอยู่ดีนะครับก็สมควรที่จะต้องบิดซะนะครับตามนี้แล้วกันครับนะตัวใหม่ๆนะพวกนี้นะครับก็ วิเคราะห์ดูเอาแล้วกันนะครับนะฮะอยาก ให้เพื่อนๆนะครับเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะฮะอย่าเข้าไปยุ่งกับมันเลยนะครับพวกนี้มันเป็นนอกระบบนะครับก็เป็นพวกมิจฉาชีพ นะฮะที่สอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่าจะตามถึงบ้านอะไรไหมเนี่ยไม่มีนะครับนะไม่มีการตามมาถึงบ้านนะครับพี่ๆทุกคนนะฮะที่สอบถามเข้ามาเนี่ยนะครับ พอดีว่าเจอโฆษณากู้เงินใน IG นะครับก็มีนะครับมันมีทุกๆแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องแดงช่องฟ้าช่องชมพูช่องดำนะครับมีหมดครับนะฮะ คือจะไปพูดคุยเนี่ยหรือโหลดเข้าไปเนี่ยชอบไปพูดคุยกันแบบทางไลน์อะนะครับ คือมีตัวอย่างให้เห็นกันเยอะนะทางไลน์ก็ จะใช้เป็นโลโก้ของธนาคารบ้างนะครับหรือนะฮะเป็นรูปภาพแบบพนักงาน ธนาคารอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยก็แบบเนี้ยให้แก้ไขยืนยันตัวตนนะครับกรอกข้อมูลเลขที่บัญชีผิดนะฮะ โอ้โหเต็มเลยนะครับเลขที่บัญชีเพื่อปลดล็อก 40% จะกู้เท่าไหร่ต้องโอนให้เท่านี้ 40% 20% อย่าโอนก่อนนะครับ ทางที่ดีบล็อกเถอะ นะไม่ต้องคุยต่อนะครับเนี่ยผมเจอในแชทเนี่ยในแอปเพจเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเยอะพอสมควร นะฮะ บางคนก็กลัวจะออกมาจากวงจรมันไม่ได้นะครับถ้าถึงเวลาจ่ายก็กลัว เราจ่ายปิดไปมันจะโอนมาให้เพิ่มอีกไหม 50-50 ครับนะ 50-50 หลายๆคนเนี่ยก็อยากจะเลี้ยงยอดนะยุทธแนะนำนะ อย่าไปเลี้ยงเลยนะครับบิดเถอะไม่ต้องโอนน่ะดีที่สุดแล้วอย่าไปเลี้ยงเลยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยโอนไปเนี่ยคือเราเสียเปรียบอยู่แล้ว นะตั้งแต่แรกเลย โดนโอนไปก่อนมั่งนะฮะแล้วก็อย่างพวกแอปพวกเนี้ย เห็นโอนไปเนี่ยบางทีมันก็ไม่โอนคืนมาให้นะครับนะหมายถึงว่า ยอดที่หลายๆคนเนี่ยที่เขาเจอกันอยู่เนี่ยหลายๆแอปเนี่ยบางคนก็สอบถามไงว่าโอ้โหอยากได้แบบหลายๆแอปเหมือนเขาจังเลยโอ้โหยอดเยอะจังเลยจริงๆอ่ะเขาโดนเยอะนะครับนะไม่ใช่ว่าเขาได้เยอะนะ ยอดเป็นแสนอย่างเงี้ยแต่เราเอาเข้าจริงๆเนี่ย ได้แค่ไม่กี่หมื่นนะได้ประมาณ 60,000 นะครับถ้ายอดแสนนะได้จริงอ่ะประมาณ 60,000 ที่เหลือจ่ายเป็นแสนๆนะครับก็อย่าอยู่ในวังวนนี้นานเกินไปนะครับมันยังไงก็สู้ไม่ไหวอ่ะ คุณมีเงินเท่าไหร่อ่ะ ก็ไม่พอหรอกครับนะเงินเดือนบางท่านเนี่ย 20,000 แต่จ่ายพวกมันเนี่ย 40,000 ต่อเดือนก็ไม่รู้ว่าไปหามาได้ยังไงใช่ไหม คือมันเกิดการกดดันกลัวการอับอายกลัวการประจานไง กลัวโทรหาคนรอบข้าง นะไอเราก็หาจ่ายแต่บี้ตะบันจ่ายเข้าไปเงินเดือน 20,000 แต่หาได้อ่ะ 4-5 หมื่นหากันได้ยังไงเห็นไหมเพราะความกดดันนั่นแหละนะครับก็อยากบอกทุกคนนะครับบิดเถอะฮะนะมันไม่มีการตามถึงบ้านอะไรทั้งสิ้นอ่ะเนี่ยมีแต่คนสอบถามเข้ามาเนี่ยโอ้โหกลัวการแบบไปถึงบ้านกันทั้งนั้นเลยนะครับนะฮะจะต้องทำยังไงนะครับ หยุดดีกว่าหยุดเลยนะฮะหยุดดีกว่า ห้ามจ่ายครับเนี่ยผมเข้ามาดูในแชทอะในแชทเพจอะค่อนข้างเยอะแล้วบางทีก็พิมพ์สอบถามผมเลยนะสนใจกู้เงินสนใจกู้เงินนู่นนี่นั่นนะครับ อย่าไปยุ่งกับมันนะดีที่สุดแล้วนะฮะก็เอาประมาณนี้แล้วกันพี่ๆทุกคนนะฮะก็ขอบคุณนะครับที่ได้เข้ามาติดตามกันนะฮะในช่อง YouTube ช่องใหม่นะครับชื่อยุทธเตือนภัยมิจฉาชีพนะครับยุทธก็จะพยายามพูดคุยนะครับเอาคลิปในไลฟ์สดเนี่ยเอามาลงให้นะครับเผื่อเพื่อนๆน้องๆนะครับที่เข้ามาดูย้อนหลังนะครับก็จะได้ศึกษาไปด้วยนะครับ ตามนี้แล้วกันฮะไม่ต้องกลัวครับบิดไปเลยพวกแอปเถื่อนแอปมิจฉาชีพอะไรเนี่ยบิดได้เลยครับไม่ต้องกลัว